สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน ผมชื่อเจมส์นะ ถ้าเป็นน้องๆ ที่เป็นเด็กแก๊งหรือว่าอะไรเงี้ย เขาจะเรียกกันเฮียเจมส์ ก็โอเค ก็ผมจะสามสิบแล้วนี่ คือวันเนี้ยที่จะมาพูดจะมาบอกว่า มีน้องๆหลายคน พูดทำนองว่า เหมือนง่ายๆมีเหมือนมีคนมาปั่นอะ ประมาณว่าผมเอามีดไปปาดคอคนนู้นบ้าง จะไปกระทืบคนนี้บ้าง หรือว่าจะทำอะไรใครบ้าง ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณไม่มาทำอะไรผม บางทีผมยังไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้จัก แล้วผมจะไปทำอะไรคุณทำไม ฟังจากปากผม ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผม ผมไม่มีวันทำอะไรคุณแน่นอน แต่ถ้าคุณมารังแก คนที่ผมรัก พี่น้องผม เพื่อนฝูงผม ผมจะทำทุกอย่างให้คุณเสียใจ ให้คุณเสียทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอน สำหรับน้องๆนะครับที่เป็นเพื่อนกันใน Facebook นะ ผมพยายามทักทุกคนนะ เออ เพราะว่า กลัวหา กลัวทุกคนหาว่าผมยิง บางทีไม่รู้จักผมก็ทัก อืม ก็ทักไปคุยถามชื่ออะไร เดี๋ยวก็รู้จักกัน ก็ไม่ได้อะไร ส่วน <coughs> ที่ผมร้องเพลงไป เอ่อ หลายๆคลิปเนี่ย ผมแค่อยากร้องเพลงให้ ให้ทุกคนฟัง อยากให้ทุกคนผ่อนคลาย ทุกคนมีปัญหาของตัวเอง ส่วนน้องๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาคุย อยากจะมาเดินด้วย ก็มา ผมเปิดรับทุกคน ผมไม่ได้แบบ จะเป็นคนอย่างนั้น ผมรับทุกข่าวสาร ผมเชื่อทุกเหตุผล แล้วผมอยากจะบอกว่าถ้าน้องคนไหนคืออยากเจอ ทุกวันเสาร์ เรามาเจอกันได้ ผมจะไปสยามพารากอนไป เอ็ม บี เค ก็ใครมี Facebook ผมหรืออะไรก็วันเสาร์ถ้าอยากมาเจอก็ทักแชทมาก็ได้ ก่อนเที่ยงนะ อืม เพราะออกอาจจะประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ เพราะว่าบางทีออกไปแล้วมันไม่มีเน็ตเนี่ย ผมไม่ได้ต่อเน็ตข้างนอก สัญญาณกาก อืม ตอนเนี้ย ผมมีความรู้สึกแฮปปี้นะ พี่น้องผมทุกคนรอบข้างผม ทุกคน เป็นคนดีและผมสามารถ ดูแลศักดิ์ศรีของทุกคน น้องเออน้องๆคนไหนที่แบบมีเรื่องหรือว่ามีอะไรนะ จะให้ผมเคลียร์ให้หรือว่าจะให้ผมพูดอะไรอะไรให้อย่างเงี้ยก็มาบอก แต่ผมจะบอกพวกคุณทุกคนเลยนะ การมีเรื่องกันอะ ใครก็มีเรื่องกันได้มันไม่มีใครกลัวใครหรอก แต่ตอนจะมีเรื่องอะ ตอนที่เราจะทำอะไรไป ตอนที่เราจะพูดอะไรไป คิด ก่อนทำ คิดอะไรเราต้องคิดว่าถ้าเราไปตีเขา สักวันหนึ่งเขาก็มาตีเรา เรารับ ผลเสีย ของเรื่องนี้ได้หรือเปล่า ผลเกิดขึ้นยังไง เราจะรู้อยู่กับใจอยู่แล้ว เรา ยกพวกไปตีเหมือนผมเนี่ย ถ้าผมวันหนึ่งยกพวกเอาเด็กเอาน้องผม ไปตีคนหนึ่ง แล้วน้องผมเสือกพลาดโดนเขายิงหรือว่าโดนเขาแทง ผมจะกลับมาบอกพ่อแม่ของเด็กคนนั้นยังไง ถ้ามีอะไร แต่ส่วนใหญ่ผมไม่เคยเอาคนไปนะผมจะคนเดียวมากกว่ามีอะไรก็ตัวเราเอง แต่นี่คือผมเล่าให้ฟังผม อยากให้น้องๆ คิดได้มีอะไรมาปรึกษาได้ ผมปรึกษาได้ทุกเรื่อง วัยรุ่นบางคนอาจจะมีปัญหาแล้วแบบ ไม่อยากจะปรึกษาพ่อแม่ มาปรึกษาผมก็ได้นะผมไม่ว่าอะไรผมยินดีให้คำปรึกษาทุกคน ถ้ามาผมรู้สึกมีความดีใจนะที่เรารู้จักกันเยอะๆเนี่ย เออเพราะว่าชาตินี้ชีวิตหนึ่งเกิดมา ผมคง ไม่ใช่คนที่แบบตายไปแล้ว ทุกคนจะจดจำผม ผมคงไม่ใช่พวกคนแบบนั้นเพราะผมไม่ใช่คนดีเลย มีอะไรปรึกษามีอะไรมาคุยกันได้ พี่น้องกันผมมารักน้องผมทุกคนเลย แต่ใครจะทำยังไงใครจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่ที่ตัวของคุณเอง ส่วน ถ้าใครอยากรู้เรื่องสาวๆก็ เห็นอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่คนเดียวเนี่ย มันเคยมีข่าวนะว่าผมแบบบ้าหม้อหรือแบบเออไป เฮ้ยผมก็งงนะเว้ย กูไปหม้อใครมาวะ หรือหรือ ด้วยความที่ว่าผม ไม่เคยหยิ่งไม่เคยอะไรใครใครคุยก็คุยมันจะดูมันเลยดูแบบว่าเราเป็นเป็นแบบพวกคาสโนวาบ้าหม้อบ้าผู้หญิง แต่จริงๆก็เนี่ยก็ดูเด็กข้างกายก็มีอยู่คนเดียว <laughs> เออนั่งอยู่คนเดียว ถ้ามีแฟน ผมอยากได้แฟนที่เป็นแฟนในชีวิตประจำวันอะ เป็นแฟนที่แบบ คือเปิดเผยพ่อแม่รับรู้ สามารถเดินเข้าออกบ้านผมได้ เป็นแฟนกันจริงๆ ผมผมไม่ได้อยากแบบ เป็นแฟนแค่ในเฟซหรืออะไร มันมันโอ้ยเลอะเทอะคุณ โอเค วันนี้ก็พูดแค่นี้แหละ มันชักจะเยอะไปแล้ว ก็มีอะไรคุยกันได้ทุกคนเลย ยินดีครับ ยินดี
ปลายทางของสอง